ลืมคดีนี้กันหรือยังครับ คดีที่นะครับมี 10 ตำรวจโทหญิงคนหนึ่งนะครับไปทำร้ายร่างกายนะครับทหารรับใช้ซึ่งเป็นทหารนะครับรับใช้เราก็มีเรื่องมีราวกันนะครับ ตอนนี้คือ 10 ตำรวจโทหญิงคนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็เป็นคดีฟาร์ม ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มีการไปเกี่ยวพันกับสวนะครับไปเกี่ยวพันกับสวตามที่เราทราบข่าวกันโอ้โหออกมาเป็นข่าวโด่งดัง แล้วก็หลังจากที่นะครับมีการส่งฟ้องไปแล้วนะครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีอะไรไปเงี้ยเรื่องก็เงียบหายไป ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็สงสัยเอ๊ะเรื่องนี้ไปยังไงแล้วถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าล่าสุดนี้นะครับก็มีการออกมา เพราะว่าเรื่องนี้นะครับมีการไปยื่นนะครับที่ กรรมาธิการนะครับปราบโกง นะครับกรรมาธิการปราบโกงด้วยก็คือมีการ ไปยื่นเรื่องให้ท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยนะครับ ประธานกรรมาธิการนะครับประธานกรรมาธิการให้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งแน่นอนครับการตรวจสอบมามันก็ช่วงที่การตรวจสอบนั้นก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามันก็เงียบหายไป เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการตรวจสอบ ซึ่งล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมาบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่นะครับประชาชนอยากให้เป็นและอยากเห็นแบบนี้แหละครับ ถึงมันอาจจะช้านะครับสำหรับหลาย ๆ คนแต่ก็ต้องเข้าใจวิธีการทำงานของกรรมาธิการด้วย เพราะว่าก็ต้องแน่นอนครับไม่ใช่ว่าใครมาร้องปุ๊บแล้วอุ๊ยตามนั้นเลยก็ต้องสืบหาข้อมูลหลักฐานอะไรทุกอย่างให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่ผลสุดท้ายก็มีข้อสรุปออกมา ซึ่งล่าสุดมีข้อสรุปแบบนี้ครับ เสรีพิศุทธ์เผยกรรมาธิการปราบโกง สอบปมสวตั้งนะครับ เจ๊นุชเสร็จแล้วสรุป เอาผิด2สวที่เป็นกิ๊กนะฮะแล้วก็เป็นน้องชายนายกก็คือเอาผิด2สวเลย พลตำรวจเอกนะครับเสรีพิศุทธ์เผยกรรมาธิการปราบโกง สอบปมสวตั้งกรสสิเสร็จแล้วสรุป เอาผิด2สวที่เป็นกิ๊กแล้วก็น้องชายนายก วันนี้นะครับ21 กุมภาพันธ์พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยในฐานะประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบปปช.นะครับกล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยถึงการตรวจสอบกรณีที่วุฒิสภาตั้งนะครับ10ตำรวจโทหญิงกรศศิบัวแย้มเข้ารับราชการและการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการ ในคณะกรรมาธิการหรือกมธ.วุฒิสภาว่ากมธ.ได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เพื่อฟ้องนะครับ2 สวคือสวที่เป็นข่าวว่ามี ความสัมพันธ์กับ10ตำรวจโทหญิงนะครับกรศศิและสวนามสกุลดังที่เป็นน้องชายของนายกคนปัจจุบันซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา กมธ.และให้ดำรงตำแหน่งกอรมนในภาคใต้เพื่อกินเงินเดือนและได้รับการเลื่อนขั้นเป็นพิเศษรวมถึง10ตำรวจโทหญิง กรศศิด้วยโดยกมธ.ชี้มูลและส่งให้ปปช.เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ดีในการตรวจสอบของกมธ.ให้ความเป็นธรรมกับสวทั้งสองคนโดยได้เชิญมาชี้แจงถึง3ครั้งแต่ไม่มาโดยได้แต่ชี้แจงมาเป็นหนังสือซึ่งกมธ.นะครับไม่อยากเสียเวลาจึงสรุปเรื่องและส่งให้ปปช.ดำเนินการ ก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้สรุปแล้วนะครับว่าทางกรรมาธิการของท่านเสรีพิศุทธ์ส่งเรื่องนะครับเอาผิดนะครับกับ2 สวคนนี้แล้วก็2 สวคนนี้นะครับก็คือทาง กรรมาธิการนะครับการทางกรรมาธิการเนี่ยนะฮะก็ให้ความเป็นธรรมนะครับไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าในการสอบสวนแล้วก็ส่งโดยนะครับได้เชิญให้มาชี้แจงเนี่ยถึง3ครั้งนะครับเชิญให้มาชี้แจง3ครั้งแน่นอนครับแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาแล้วก็รอนะครับแต่ก็ไม่ยอมมานะครับแต่ก็ไม่ยอมมาโดยได้แต่ทำหนังสือชี้แจงที่กรรมาธิการนะครับทางซึ่งกรรมาธิการเองเนี่ยก็ไม่อยากเสียเวลาจึงสรุปเรื่องและส่งให้ปปช.ดำเนินการเลยซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ ก็เป็นที่จับตาของประชาชนเป็นที่เฝ้ามองของประชาชนเพราะว่าเป็นแบบโอ้โหเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่าตอนนั้นนะครับที่ออกมาในข่าวเนี่ยออกมาเรื่องของการแต่งตั้งเรื่องของการโยกย้ายอันเนี้ยนะครับโอ้โหเรียกว่า ประชาชน ให้ กำลังรอดูและก็ประชาชนก็หลายๆคนคิดว่าเรื่องนี้มันไปยังไงแล้วมันสรุปไปยังไงแล้วมันไปถึงไหนแล้วทำไมมันเงียบไปก็อย่างที่บอกนะครับว่าบางครั้งการเข้าสู่ขบวนการตรวจสอบเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบตามที่เราเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับเรานะครับเข้าใจแต่ก็อย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยหลังจากที่การตรวจสอบเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยนักข่าวเองอาจจะไม่ได้ติดตามหรือไม่อะไรเราก็ไม่ได้รู้แต่ที่อันนี้ก็คือว่ามันน่าจะเป็น เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวดังและเป็นที่ให้ความสนใจกับประชาชนอย่างมาก ก็ต้องมีข่าวออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นการทำงานนะครับว่าท่านเสรีพิศุทธ์เองเนี่ยนะครับ กรรมาธิการปราบโกงเนี่ยนะครับได้มีการส่งนะครับส่งก็คือส่งฟ้องนะครับก็คือเอาผิดสรุปว่าเอาผิด2 สวนะครับที่ระบุนะครับ2 สวคนนี้ก็คือตามที่เราทราบนะครับตามที่เราทราบก็คือ1ก็คือสวคนเนี้ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็น คือท่านเสรีพิศุทธ์นะในข่าวไม่ได้บอกว่าสวชื่ออะไรนะครับแต่บอกว่าฟ้อง2สวก็คือสวที่ตกเป็นข่าวว่ามีความสัมพันธ์กับ10ตำรวจโทหญิงกรศศิและสวนามสกุลดังซึ่งเป็นน้องชายของนายกคนปัจจุบันซึ่งมีความเกี่ยวข้องที่การแต่งตั้งในการดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรรมาธิการอันนี้แหละครับคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการใช้อำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งนะครับคนที่ไม่สมควรที่จะเข้าไปเป็นอันเนี้ยมันมีอันเนี้ยเราต้องจัดการนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกคนออกมาช่วยกันตรวจสอบออกมาช่วยกันเรื่องนี้ออกมาช่วยกันตีแผ่เรื่องนี้เพราะว่า เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานดีๆเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีเส้นมีสายแต่ทำงานรับใช้ประชาชนรับใช้ประเทศเนี่ยจะได้ทำงานแบบเต็มความสามารถจะได้ทำงานแล้วได้ขั้นได้ตำแหน่งได้เงินเดือนได้พิเศษอะไรเงี้ยคุ้มค่ากับที่เขาทำงานไม่ใช่วันนี้นะครับเอาอำนาจหน้าที่ที่ตัวเองมีเนี่ยแล้วไปแต่งตั้ง เอาไปแต่งตั้งคนนั้นไปแต่งตั้งคนนี้ไปแต่งตั้งคนที่มีความสัมพันธ์กับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเอามากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนอันเนี้ยมันก็ไม่สมควรที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องก็ยอมรับอย่างที่ผมบอกผมเคยพูดเสมอว่าที่ผ่านมาเราไม่มีโลกโซเชียลเราไม่มีอะไรประชาชนเนี่ยจะไปตรวจสอบหรือประชาชนรู้แต่ก็พูดอะไรไม่ได้เหตุผลเพราะมันมีแต่คำพูดมันไม่มีหลักฐานแต่ตอนนี้มันอยู่ในยุคของโลกโซเชียลนะครับยุคของโลกโซเชียลซึ่งประชาชนทุกคนช่วยกันเมื่อมีประเด็นอะไรมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไปโอ้ยแจ้งเลยอะไรเลยได้แต่มีการมาเปิดเผยในโลกโซเชียลเมื่อมีการมาเปิดเผยนะครับนักสืบในโลกโซเชียลก็มีการไปนะครับสืบหาข้อมูลซึ่งแน่นอนครับข้อมูลไหนที่เป็นความจริงก็ว่ากันไปข้อมูลไหนที่ไม่เป็นความจริงเราก็ต้องเอามาตีแผ่ให้ทุกคนได้รับทราบเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วข้อมูลจริงๆมันคืออะไรสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยนะครับมันมีการฝังรากลึกแบบนี้มานานตามที่เราทราบตามที่เรารู้สึกนะครับประชาชนจะรู้สึกว่าขบวนการหรือข้าราชการเนี่ยมันหมดสิ้นศรัทธาเพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่นพรรคเล่นพวกอย่างนู้นอย่างนี้จำไว้นะครับว่าวันนี้พวกเล่นพรรคเล่นพวกจะต้องหมดไปเพราะประชาชนทุกคนสามารถที่จะช่วยกันตรวจสอบที่จะช่วยกันดูแลให้ หน่วยงานราชการหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยกลับมานะครับมีแต่คนดีๆอยู่ในองค์กรคนไม่ดีก็ต้องถูกแฉถูกเปิดโปงถูกเปิดเผยและถูกดำเนินคดีเอาผิดนะครับอย่างต่อเนื่องและอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องของ <coughs> เจนุชนะครับหรือ10ตำรวจโทนะครับ10ตำรวจโทศศินะ10ตำรวจโทหญิงนะครับกรศศิบัวแย้มเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำแล้วก็ จากการสืบทั้งหมดก็ตามที่เราทราบตามที่ผมได้นำเสนอข่าวไปแล้วว่าวันนี้นะครับ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยนะครับกรรมาธิการนะครับประธานกรรมาธิการปราบโกงเนี่ยก็ได้สอบปมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในสอบปมที่สวปมนี้นะครับปมที่สวเนี่ยตั้งนะครับกรศศิเสร็จแล้วก็แล้วสรุปก็คือเอาผิด2สวที่เป็นกิ๊กนะครับ กับน้องชายของนายก ก็คือคนที่เป็นข่าวตกว่ามีความสัมพันธ์กับ10ตำรวจโทหญิงนะครับกรศศิแล้วก็สวที่นามสกุลดังซึ่งเป็นน้องชายนะครับของนายกคนปัจจุบันนะครับก็ ถ้าใครอยากรู้ว่าชื่ออะไรก็ลองไปหาข่าวเก่าๆดูนะครับว่า คนที่มีข่าวมีความสัมพันธ์กับ10ตำรวจโทหญิงกรศศิเป็นใครข่าวมันมีอยู่แล้ว และก็สวนามสกุลดังนะครับที่ตกเข้าไปพัวพันเนี่ยเป็นน้องชายของนายกคนปัจจุบันเนี่ยเป็นใครนะครับก็คงจะต้องไปหาดูกันนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวที่มาแต่ก็คืออันนี้คือเป็นความคืบหน้าที่ บอกว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทได้นะครับสรุปนะครับเอาผิดนะครับ2 สวท่านนี้ อันนี้คือความคืบหน้า แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ